สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวสอนพาพี่น้องเลาะอยู่กับบรรยากาศตลาดนัดเช้าตำบลบ้านนายางกลักจ้าพี่น้องอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ยี่สิบสองมีนาคมหกแปดจ้าบรรยากาศยามมื้อเช้า
ไม่ยังบ่มีเลยตลาด
ผัก สาวสอนพาเลาะหัวใต้เขามาฮอดมาถึงจ้าพี่น้องผักบ้านๆเฮานั่นล่ะอันนี้ก็เป็นผักกูด
นี่นะเนี่ยยัง
ผักกูดผักหนามแม่เลาได้แนวบ้านๆมาขายจ้าพี่น้องเป็นผักหวานผักหวานตามท้องฤดูกาลก็มีเห็ดกระด้างไข่มดแดงร้านนี้เพิ่นก็จะได้ปลาแดก
ปลาแดกแซ่บๆจ้า
ปลาแดกแซ่บๆแม่ค้าเลาว่า
แม่ค้าสวยๆปลาแดกแซ่บๆจ้า
<laughs> ปลาแดก
หันยอตัวเองเห็นไหมเนี่ย
ปลาแดกแซ่บๆแม่ค้าสวยๆป๊าดคือเป็นตาแซ่บแท้
อันนี้หัวตัด หัวตัดจ้าแซ่บจ้า
อันนี้อันนี้เพิ่นไอ้ตัดหัวออกแล้วเด้อจ้าพี่น้องคั่วแบบตัดหัวออกแล้ว
ใช่ อันนี้ปลาร้าปลาสร้อยจ้า
อันนี้ปลาสร้อย
ปลาร้าด่านคุณทศจ้าแซ่บอยู่แล้วจ้าการันตี
เพิ่นมาจากด่านขุนทดจ้าพี่น้องโคราชเฮาแม่นบ่เอ่ย
ใช่ค่ะ
เพิ่นมาจากด่านขุนทดจ้าเป็นปลาน้อยปลาเล็กก็มีจ้าพี่น้องอันนี้ปลาจ่อมแม่นบ่
แซ่บค่ะแซ่บ นี่ปลาจอมจอมซิวค่ะ
อันนี้ปลาจ่อมปลาจ่อมซิว
จอมซิว จอมกุ้ง
อันนี้เป็นจ่อมกุ้งจ้า
อันนั้นยำให้ฟรีจ้ะ
อันนี้ยำให้ซิมพร้อมแม่นบ่จ้าอันนี้เพิ่น
จ้ะ ยำให้ฟรีเลย ตัวนี้ปลาร้าปลานิลจ้า
เพิ่นซิมให้ซิมพร้อม อันนี้ปลานิลปลาปลาร้าปลานิลเด้อจ้าพี่น้องปลานิลเป็นตัวใหญ่ที่เฮาเอาไปปิ้งนั่นล่ะ
จ้ะ
ปลากระดีก็มีเด้ปลากีเดิดก็มีคือกัน
วันนี้มีมาไม่ครบแต่วันหน้าจะเอามาให้ครบค่ะ
มื้อมื้อหน้าเราสิเอามามาหลายกว่านี้จ้าพี่น้องปลาแดกเราเราเอามาเสิร์ฟๆเบิ่งแม่นเคยมาขายบ่จ้า
ใช่ค่ะ ขายประจำที่บ้านนาวันอาทิตย์ค่ะ ซอยกลาง
อ๋อเพิ่นขายตลาดแลงนัดแลงจ้าพี่น้องเด้อนัดแลงแล้วก็ลงแต่ว่านัดเช้าเพิ่งมาขายแม่นบ่ค่ะ
จ้ะนัดเสาร์พึ่งมานัดแรกจ้ะ
นัดเช้าเราเราหัวตะมาเด้อจ้าพี่น้องมาซอยอุดหนุนเราเราได้เด้อจ้าพี่น้องเพราะว่า
แซ่บแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้า
เราขาย เราขายอยู่ตลาดขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่เราขายอยู่ตลาดนัดเช้าไอ้วันที่ยี่สิบสองเราหัวตะมาขายจ้าพี่น้องแต่ว่านัดแลงเราสิขายทุกวันอาทิตย์เด้อจ้านัดแลงปลาแดกปลาร้าแซ่บนัวองุ่นหมากองุ่นจ้าพี่น้ององุ่นเขียวองุ่นไร้เม็ดครึ่งกิโลห้าสิบบาทเพิ่นขายโลละโลละหนึ่งร้อยบาทจ้าพี่
ก็เลยไม่ได้ชิมมาเพิ่นก็เลยเอาเลย
โลละหนึ่งร้อยบาทมาใหม่ๆเลยองุ่นใหม่ๆตลาดนี้เพิ่นสิมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองเด้อจ้าพี่น้องมีทุกวันที่ยี่สิบสองของทุกเดือนจ้ามีมีเดือนละหนึ่งครั้งทีมงานของไอ้ป๋าฉลองชัยกับเสี่ยมืดมิวสิกผู้ใจดีคือเก่านั่นล่ะจ้าพี่น้องสาวสอนสิพาพี่น้องเลาะเลาะไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นได้หยังมาเนี่ยพุ่นน่ะเป็นบ่ว่าสิเป็นกล้วยทอดมีหมดจ้าพี่น้องกล้วยทอดซอยนี้สิเป็นซอยกับข้าว
ว่าไปมันกินไปจนย่อม
กล้วย ผลไม้จ้ะ ผลไม้ก็จะมีร้านเดียวจ้าพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นส้มบ่ว่าสิเป็นพวกมังคุดเนาะ ขายทันบ่น้อ ขนมจีน ขนมจีน ที่อร่อยที่สุดในตลาดนัดเช้า ตำบลบ้านนายางกลักเด้อจ้าพี่น้อง เจ้านี้เจ้านี้แซ่บเด้อจ้า อันผู้ใดมาฮอดมาถึงแล้วอย่าอย่าลืมอย่าพลาดจ้าพี่น้อง ขนมจีนเจ้านี้แซ่บ มื้อนี้มาสามสี่คนพู้นจ้ามื้อนี้เขาเจ้ามาขายซอยกัน เพราะว่าขายบ่ทัน จะมีน้ำยา น้ำยาลาว น้ำยาไทย มีหมดจ้าพี่น้อง ขายเป็นชุด ชุดละไอ้สามสิบบาทสี่สิบบาทแล้วแต่เราสิสั่ง หรือว่าผู้ใดสิสิเอาเป็นโลก็มีจ้าพี่น้อง ซื้อน้ำยาแยกต่างหากก็ได้จ้า น้ำยาเพิ่นก็สิตักไว้ให้เรียบร้อยแล้ว กระชาย ขายทันบ่เอื้อยมื้อนี้โอ้เหลืออยู่น้อยเดียวหนึ่งจ้าพี่น้อง <laughs> อีกจักหน่อยก็อีกจักหน่อยก็ได้กลับแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
ตีนไก่
อันนี้เป็นน้ำยาไก่ อันนี้เป็นน้ำยาปลาแม่นบ่จ้า
จ้าปลานี่ปลา
อันนี้ปลาเด้อจ้าพี่น้อง
ปลา
จักหน่อยเอื้อยเลาก็ก็ได้กลับแล้ว อันนี้กะทิปลานิลบ่เอื้อย
ปลา
อันนี้กะทิปลาจ้าพี่น้อง
กะทิปลา
อุ้ยขายข้าวเดียวเจ้านี่ ขายมื้อนี้มาเพิ่นมาสี่คนจ้าพี่น้อง ขายซอยกัน เพิ่นบีบแล้วก็มาขายพร้อมเด้บีบใหม่ๆแล้วก็เอามาขายเลยแม่จ้านี่เป็นชุด ขายบ่ทันเที่ยละมื้อนี้ คนไอ้กินดีจ้าพี่น้องเพราะว่ามันมันแซ่บเนาะ ไม้กวาด ได้อยู่บ่ ไม้กวาดแหม
เออเริ่มเรื่องไปให้
นานว่าแล้วว่ะ เอา
อันไหนมันมีดอกเนาะ เอาไปสี่สิบบาทเอ้ยแปดสิบบาท
เอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวจะมาเอาซื้อเอาไว้น้ำอายเลยเดี๋ยวจะมาเอาซื้อไม้กวาดน้ำเพิ่นจ้าพี่น้องน้ำพอค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นมาเอา ฝากเพิ่นไว้ก่อน สาวๆรอก่อนจ้าพารอก่อน ใส่กรอกย่างใหม่ๆฮ้อนๆอายหวนๆหอมทวนๆใส่กรอก ไส้กรอก หมูก็มีนะจ้ามื้อนี้หมูก็มีเขียงหมูก็มีมื้อนี้ หมูสดๆ ถือว่า คนก็บ่ปานใดจ้าพี่น้องมื้อนี้พุ่น คนบ่ปานใดเลย ติดถนนจ้า คนก็บ่ปานใดแป้งกี้ แป้งกี้จ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับทุกกำลังแรงใจเนาะเพราะว่าจะเป็นการ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวอักษรพาเลาะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเป็น กำลังแรงใจให้ช่องสาวอักษรพาเลาะอยู่ตลอดจ้า